มาครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกแล้วนะครับ ฮะวันนี้เราก็ มีติดตัวอยู่ 200 Dragon Stone พอดีนะ ก็ครั้งที่แล้วก็สุ่มเป็นของLR เวจิโต้ไปแล้วแต่ไม่ออกเลยนะ 200 Dragon Stone ตอนนั้นไม่ออก รอบนี้เราจะมาสุ่มเป็นของ สามัดดีกว่านะ ผมว่ามีแววว่าได้เยอะกว่าแน่นอน รู้สึกว่ามีความหวังว่าจะได้แน่นอนนะ ก็กาชานี้ฮะก็จะมีเป็น LR นี่ก็เยอะพอสมควรเลยนะ ตัวแรกก็จะเป็นนี่เลยที่เราต้องการ Fusion Samus นะครับ นี่คือตัวที่เราต้องการนะ พวกนี้ก็ พิกาโลนี่ก็ดีนะแรง ได้ก็ดีเหมือนกันนะครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้ Piccolo Power Awakening ตัวนี้คือ LR Piccolo ที่โกงที่สุดในเกมแล้วนะ ถ้าจะไม่ผิดตอนที่มันเป็น อะไรไอ้เกตฟอร์มนี้มันจะ อะไรก็ห้ามพี่แกไม่ได้เลย ที่เหลือก็จะเป็น LR พวก โกคูเวจิต้า LR ทั่วไป นะก็ ประมาณนี้นะครับแต่เราตอนนี้เราต้องการ ตัวนี้เลยสามารถ นะถ้าได้แล้วจะดีมากเลยเพราะช่วงนี้ LR ไม่ค่อยมีนะครับ <laughs> มาครับผมมา เรามาสุ่มกันเลยดีกว่า Multi Summon กดไปเลยครับผม200 Dragon Stone ขอที่เหอะนะ เอ้ยเวจิต้ามาอย่างนี้ เวจิต้ามาอย่างนี้ โอ้โหไม่ฟิวชั่นครับผม หนึ่ง โอ้โห ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ซูเปอร์ไซย่ากระจกแตก เอ้ยแตกรอบสอง ยังไงครับผมยังไงครับ เบบี้ ซามาสุโอ้อย่าบอกนะไม่เอานะตัวเนี้ย โกหัง รู้สึกว่า ซามาที่ฉันอยากได้มันอยู่หน้ากาชานะไม่ใช่ซามาตัวเมื่อกี้นี่นะโอ้ เออเฮ้ยมึง โอ้โห มึงซามัดมึงก็ซามัดจริงๆอ่ะ แต่มันไม่ใช่ซามัดตัวนี้ไง <laughs> มันคือตัวนี้นะแต่มันเป็น LR นะ โอ้โห จบเลย แม่ เอาสามารถมาให้จริงๆสามารถที่ไม่ใช่ตัวที่ต้องการ มาละ เหลือ150 Dragon Stone ละ นี่ตัวนี้ตั้งหากนี่ไม่ใช่ตัวเมื่อกี้นี่แล้วก็ไม่ใช่ตัวนี้เป็นตัวนี้ตั้งหาก มาครับผมรอบที่2โอ้โห อะไรครับเนี่ย รอบนี้กุลิลินกับเวจิต้าครับผม เฮ้ย เปลี่ยนคำพูดแล้ว นี่ฟิวชั่น เอ้าเฮ้ย อ่อยเข้าไปแล้ว เป็นเวจิโต้ธรรมดานะครับ จะได้หรือไม่ เอา fake up โอ้โห มันไม่ใช่ไง มันไม่ใช่ไงไม่ใช่ LR ตัวนี้ คือโกคูกับเวจิต้ามาโอ้ ได้เบิร์น โอ้โห เหลือจะเชื่อ แล้วสามารถฉันล่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ย ไม่ได้อยากได้ตัวนี้อ่ะก็บอกอยู่ว่าอยากได้ตัวนี้อ่ะแป๊บเดียวเหลือ100 Dragon Stone แล้วตู โอ้โหอยากได้สามัดแม่งให้อะไรมาไม่รู้สามัดอะไรก็ไม่รู้ มาครับ2รอบสุดท้าย2 multi สุดท้าย ขอหน่อยเถอะ <laughs> รอบนี้มีแต่พี่หัวโล้นกูเลยมาคนเดียวเฮ้ย เวจิต้า วินทูวิก เอ้า เวจิโต้อีกแล้วรอบนี้ ต่อมาแล้วครับ LR สามัด ไม่ใช่ โอ้โห อีกตัวหนึ่ง LR สามัด นอมาหน่อยเถอะนะขอร้อง ขออะไรไม่อยากได้อะไรอีกเลย เอ้ยไม่ใช่ โอ้โหเอามาทำไมเนี่ย โอ้โหเอามาทำไม <laughs> มีแล้วมั้งเนี่ยตัวนี้ถ้าจะไม่ผิดอะโอเคมีแล้ว <laughs> กูอยากได้ซามัดอ่ะ โอ้โหเครียดเลย เครียดเลยเนี่ยซามัดตัวนี้อยากได้ซามัดตัวกลางเนี่ย17 18ครับ1 2 3อีก บูเลย รอบนี้เป็นบู มา มาหน่อยเถอะเฟกซามัสขอร้อง โอ้โห ไปบอกว่าอยากได้ได้ก็ดีนี่เลยเขาให้มาเลยแต่ฉันอยากได้ซามัสไง โอ้โห โอ้โห แอบไม่ออกเลย เดี๋ยวได้หมดเลยนะ เหลือเนี่ยกับนี้ ได้ LR มาเยอะมากแต่ไม่ได้ตัวที่อยากได้ไง อะไรครับเนี่ย จบกันละจบกันละ ศูนย์สิ้นกันละ โอ้โห เอาอะไรมาให้ฉันนี้200 Dragon Stone หายไปในแป๊บเดียว ให้อะไรมานะ เป็นโกคูกับเวจิต้า LR ใช่ไหม อยู่ไหนนะหาไม่เจอ นี่อย่างนี้ก็ได้อ่ะ LR เอ้ยไม่ใช่ อยู่แถวๆนี้แหละถ้าจะไม่ผิด ไหนหน้า ไม่ได้อยากได้ไงเลยไม่โฟกัส นี่มีโกคูตัวนี้ LR โกคูตัวนี้ แล้วก็ เป็น เจ้าตัว มันสายสีฟ้าไม่ใช่เหรอ มันหายไปไหนอะ นี่น่าจะอยู่ข้างบนนี่ ประมาณนี้แหละ แต่สามารถกูไม่ได้อยากได้สามารถตัวนี้ไง อยากได้เป็นตัวเนี้ยที่เป็น LR เนี่ย ฮะ จบเลย หมดเลย หมดเลย โอ้โห สูญสิ้นกันเลยทีเดียว เหรียญแดงมาแลกอะไรได้ปะตัวสามารถมันแลกได้เลยได้ปะ แต่เหรียญแดงเราก็ยังไม่ครบด้วยประเด็น200หมดภายในพริบตาอีกแล้ว รอบหน้านี้จะไปเล่นดูไปเล่นไอเลเจนนี่ก็ขอไม่เกลืออย่างนี้ก็พอละ รู้สึกช่วงนี้จะเกลือหนัก ใช่แลกไม่ได้ <laughs> โอ้โห ตายแล้ว ครับก็ประมาณนี้เลยนะ <laughs> ไม่ได้เลย ไม่ได้สามารถมาเล่นละ จบเลยจบกันเลย <laughs> ต้องไปดองเพชรมาอีกแล้ว โอ้โห ครับก็ <laughs> เกลือกันไปนะครับผมวันนี้นะก็ใครที่ดูอย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับผมนะเวลามีคลิปอะไรใหม่ๆมาก็จะเด้งขึ้น กดกระดิ่งกันด้วยนะ <laughs> ขอให้กดกระดิ่งกันด้วยนะ โอเคครับผมนะก็ เฮ้ยไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว นี่ก็200 Dragon Store อันนี้ยังดีนะที่มันยังมี LR มีตัวที่แบบมันยังแบบ ก็ตัวดีๆมาให้แต่อันเนี้ยมันไม่ได้อะไรเลยนอกจากโกคูนะตัวเดียวเลย <laughs> กับไมนะถ้าตอนนั้นที่จะไม่ผิด ต้องไปดองเพชรอีกแล้วรอบหน้าต้องสัก300 Dragon Store ละ <laughs> ถ้า300ไม่ออกนี่ก็ไม่รู้ต้องย้ายไปเล่น Legend ต่อกันแล้ว <laughs> นะครับก็วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมนะ ไปแล้วไปทำความเกลือเป็นย้ายเกมหนีไปเล่นก่อน <laughs> สวัสดีครับผม ไม่ไหวแล้วไม่ไหว